เชื่อมั่นในเรื่องของการให้โอกาส ทุกคนมีข้อผิดพลาดเหมือนกันทุกคน เป็นผู้บริหารโรงเรียนจะต้องสร้างความตระหนักให้คุณครูมากที่สุดคือการให้โอกาส มีคนดูแลเขา มีคนช่วยเหลือเขา ให้กำลังใจเขา คนคนนั้นก็อาจจะกลับมานะฮะในการสู้ชีวิตและสร้างชีวิตใหม่ เราก็ทำความเข้าใจกับนักเรียนกับผู้ปกครองกับคณะครูนะครับ แล้วก็ทำการช่วยเหลือโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลนักเรียนนะครับ
ถ้าถ้าย้อนไปสักผมอยู่นี่มาสามสิบปีแล้วนะถ้าแรกๆเลยเนี่ยเด็กที่ท้องคือเป็นเด็กที่ทำชื่อเสียงโรงเรียนเสียหายเด็กคนนี้ต้องลาออกไปอย่างเงี้ยหรือต้องย้ายสถานที่ไปคือความคิดอันนี้ถ้าเป็นครูรุ่นเก่าๆก็ท้าทายที่เราจะเปลี่ยนได้ยังไงนะประกอบกับนโยบายของกระทรวงของสปทเนี่ยชัดเจนแล้วว่าเด็กเด็กต้องได้เรียนการศึกษาเพื่อทุกคนคุณครูก็เริ่มที่จะยอมรับมากขึ้นคุณครูก็มีเมตตากับเด็กมากขึ้นโรงเรียนก็รับนโยบายทางเขตและทางสปทซึ่งเด็กที่ตั้งครรภ์โรงเรียนก็ต้องให้การดูแลช่วยเหลือ นะครับไปจนกระทั่งเข้าคลอดอย่างสมบูรณ์ที่สุดเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนของเขาก็ในช่วงแรกๆก็เหมือนเด็กปกติทั่วไป
ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะของโรงเรียนศรีนครนะคะก็คือเป็นระบบที่เราดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้นักเรียนได้รับความดูแลทั้งทางด้านร่างกายจิตใจสุขภาพจิตสุขภาพกายอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการจัดสายชั้นนะคะในการดูแลนะประโยชน์ของมันก็คือว่าเรามีการคัดกรองนักเรียนและมีการส่งต่อที่เป็นลักษณะเด่นนะคะทำให้คุณครูที่รับช่วงต่อเนี่ยจะทราบข้อมูลของนักเรียนข้อดีกับเด็กๆก็คือเด็กจะได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้องและถูกวิธีค่ะตรงจุดค่ะ
ตอนแรกผู้ปกครองก็จะเครียด เครียดเหมือนกัน เพราะว่ารู้ว่าแบบเออลูกเราบุตรหลานเรา ตั้งครรภ์แต่พอเรา พูดถึงพรบพูดถึงการที่เราจะดูแลเขาระหว่างที่เขามาโรงเรียน ว่าคุณครูเนี่ยจะคอยดูแลน้องนะ ก็ทำบันทึกข้อความถึงท่านผู้บริหารทราบเรื่องนะคะเราก็มีการติดต่อประสานงานกับทางโรงพยาบาลด้วย
เราก็จะให้ความรู้ก่อนเนาะแนะนำน้องก่อนว่ามันมีทางเลือกทางไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะถ้าน้องเลือกทางนี้จะมีผลกระทบหรือข้อดีข้อเสียยังไงบ้างแล้วก็ให้น้องเป็นคนตัดสินใจเองโดยที่ต้องถามน้องด้วยว่าผู้ปกครองทราบหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าสมมุติน้องตัดสินใจว่าจะยุติการตั้งครรภ์เราก็จะมีการบริการต่อหรือว่าถ้าประสงค์ตั้งครรภ์ต่อก็จะมีการส่งต่อไปอีกคลินิกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูเรื่องการตั้งครรภ์ต่อจนกว่าน้องจะคลอดแล้วก็หลังคลอดค่ะ
เราก็จะนัดเขามาพร้อมกับผู้ปกครองแล้วก็ สามีค่ะ มาเข้าระบบคลินิกฝากครรภ์คุณภาพของโรงพยาบาล ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจที่เราต้องประเมินเรื่องภาวะเครียด แล้วก็ประเมินเรื่องความพร้อมที่เขาจะดูแลลูก บางทีต้องแบบว่าระหว่างตั้งท้องเนี่ยเราต้องให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็พอคลอดเสร็จก็จะกลับมาในพื้นที่ ก็จะมาแยก เราก็จะติดตามเรื่องการคุมกำเนิด
ก็รู้สึกเครียดค่ะ กังวล กังวลถึงเรื่องแบบว่าจะเอาจะเอาตังค์มาจากไหนเพื่อการเลี้ยงเลยค่ะ บอกพี่ค่ะ พี่สาวค่ะ พี่สาวก็บอกว่าจะเอาไว้ไหมหนูก็บอกเอาไว้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไงก็ช่วยกันเลี้ยงได้อยู่แล้ว แค่เด็กคนเดียวเงี้ยค่ะ
ตอนที่รู้ว่าน้องท้องก็ตกใจมากๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงทางโรงเรียนจะให้เขาออกหรือเปล่า เพราะในใจก็คิดว่าเขาท้องเขาก็ยังมีอนาคตต่อ
พี่ก็พาไปฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็มาถามคุณครูที่ปรึกษาค่ะ ถามว่าน้องจะเรียนต่อได้ไหมถ้าน้องมีการตั้งครรภ์อะไรเงี้ยค่ะ ครูก็บอกว่าสามารถเรียนได้แต่ช่วง เจ็ดแปด เดือนที่ท้องใหญ่ขึ้นเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้พักอยู่บ้าน แล้วก็จะแบบส่งงานไปให้ทำที่บ้านเงี้ยค่ะ
ครูที่ปรึกษาก็โทรมาให้คำปรึกษาหารือตลอดเลยค่ะ ปรึกษาหารือกับผู้ปกครองว่าถึงเขาจะท้องเขาก็สามารถที่จะเรียนต่อได้ เพื่อนๆก็พร้อมที่จะช่วยเหลือน้องทุกอย่างคุณครูทุกท่านพร้อมที่จะช่วยเหลือน้องทุกอย่าง จนน้องเรียนจบเลยค่ะ
ครูก็ไม่ได้บอกใครค่ะ เขาเก็บเรื่องนี้ไว้อะค่ะ แล้วเขาก็บอกว่ามีเพื่อนคนไหนที่รู้แล้วบ้างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าอย่าไปบอกใครอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเงี้ยค่ะ เรียนได้ปกติเหมือนเพื่อนเนี่ยค่ะ ไม่มีความลำบากเลย
โรงเรียนเรามีหลักสูตรในรายในในฝ่ายของวิชาการก็มีหลักสูตรที่ป้องกันนะครับก็คือการสอนเรื่องเพศศึกษาเพศวิถีที่อยู่ในกลุ่มสาระของสุขภละศึกษานะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีการอบรมนะครับมีการทำกิจกรรมมีการรณรงค์เพื่อให้ความรู้กับนักเรียนควบคู่กันไปผู้ปกครองก็เสนอเข้ามาทำกิจกรรมในโรงเรียนอย่างปีที่แล้วเขาเข้ามาเข้ามาเอากลุ่มนักเรียนเป้าหมายที่มีความเสี่ยงมาทำกิจกรรมร่วมกันให้เขาตระหนักถึงความสำคัญของความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศและการท้องในวัยเรียน
ที่โรงเรียนนะคะเปิดสอนเพศวิถีเป็นรายวิชาเพิ่มเติมนะคะชื่อรายวิชาเพศศึกษาโรงเรียนเขียนหลักสูตรเองนะคะโดย คุณครูค่ะได้รับการพัฒนาจากสำนักงานเขตพื้นที่โดย ใช้หลักสูตรของ Path to Health นะคะแล้วก็นำนำนำกระบวนการเหล่านั้นนะคะที่เราได้อบรมมามาสร้างเป็นหลักสูตรของโรงเรียน เราจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมเนี่ยเรามีการตัดเกรดนะคะแต่การวัดผลประเมินผลเนี่ยเราจะเน้นไปที่การประเมินทักษะปฏิบัติของนักเรียนมากกว่าซึ่งโรงเรียนจะพยายามเน้นเป็นเรื่องของทักษะและเจตคติให้มากที่สุดส่วนในเรื่องของความรู้เนี่ยเราก็มีบ้างในส่วนหนึ่งนะคะซึ่งจะแบ่งออกเป็น แปดสิบ ยี่สิบ นะคะในส่วน ยี่สิบนะจะเป็นส่วนในเรื่องของความรู้ส่วน แปดสิบ จะเป็นเรื่องของทักษะกับเจตคติซึ่งเราต้องการให้เด็กเนี่ยได้มีทักษะในเรื่องของการดำเนินชีวิตเอาความรู้ไปใช้ไปปรับใช้ให้สอดคล้องกับตัวเองให้มากที่สุด
ก็จะมีการไปทำกิจกรรมนะคะ อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับเอ่อเรื่องเพศศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กับโรงเรียนทุกๆปีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มเป้าหมายก็ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการปฏิบัติ โดยโดยใช้โมเดลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะมีกิจกรรมกลุ่มค่ะ เพื่อให้น้องได้ได้เรียนรู้ได้ทำกิจกรรมกลุ่ม ร่วมกันค่ะ แล้วมีการคิดวิเคราะห์โดยตัวน้องเอง โดยที่ไม่ได้เกิดจากการที่เราให้ความรู้อย่างเดียว
ก็ดีค่ะ ให้โอกาสนักเรียนค่ะ ที่อยากเรียน อยากมีวุฒิม หก ให้เฮฮาร่าเริงไปกับเพื่อน